สวัสดีค่ะ อารมณ์ดีเพราะมีโยคะเป็นตัวช่วย โยคะช่วยให้สภาพร่างกายของเรานะคะ นอกจากสภาพร่างกายดีแล้วยังทำให้จิตใจดีอารมณ์ดีด้วยค่ะทำไมโยคะถึงช่วยเราได้แบบนี้ในเรื่องแม้กระทั่งอารมณ์นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราฝึกโยคะเนี่ยเราจะมีการก้มเอียงแอนบิด เราจะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวของร่างกายของเรา การที่เวลาเราออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวแบบนี้ค่ะ จะทำให้เลือดลม การไหลเวียนระบบโลหิตต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ระบบเลือดนะคะ ระบบขับถ่ายและทุกๆระบบในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น พอทุกระบบทำงานได้ดีขึ้นแล้ว นั่นหมายถึงว่าเวลาบางสิ่งที่มันเป็นตัวบล็อกตัวล็อกระบบเลือด หรืออัดอั้นอารมณ์สภาพที่มันอึดอัดใจอัดอั้นคิดอะไรไม่ออกสมองแน่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะค่อยๆคลายไปนำจะบอกเลยนะคะว่าการฝึกโยคะในช่วงเช้าเนี่ยช่วยได้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาช่วงเช้าเนี่ยเรากำลังสังเกตร่างกายมันจะมึนๆอึนๆกับร่างกายเพิ่งตื่น แล้วก็ตัวก็แบบตึงๆเหยียดยืดอะไรไม่ออกไปหมดนะคะ เวลาที่เราฝึกโยคะตอนเช้าเราก็เลือกฝึกที่มันเป็น เข้ากับสภาพร่างกาย ยังกระโดดไม่ไหวก็จ้ำก้าวขาขวาซ้ายเอา ยังยืดแขนสุดไม่ไหวก็ไปเท่าที่ทำได้แบบที่นำเคยบอกในคลิปว่าเราก็ยืดเราก็ทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ ขอให้ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรก็สักนิดสักหน่อยค่ะ ในร่างกายตอนเช้านะคะ จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดทดลองดูค่ะ ลองฝึกโยคะนะคะ ดูสัก อาทิตย์หนึ่งต่อเนื่องกัน ไม่ต้องเยอะมากสักวันละครึ่งชั่วโมงพอนะคะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อารมณ์ของเราจะค่อยๆดีขึ้น ใจเย็นลงจากที่ใจร้อนก็จะ ค่อยๆเยือกเย็นลง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าโยคะเนี่ยมีการฝึกการหายใจไปด้วยในตัว มีระบบการหายใจสังเกตการเข้าท่า เวลาที่นำจะให้ผู้ฝึกของนำเนี่ยสังเกตง่ายๆเลย อย่างเช่นเวลายกแขนเนี่ยหรือตัวเนี่ยขึ้นมาจากพื้นอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นท่าที่เป็นลมหายใจเข้า และเวลากดตัวลงกับพื้นก็จะเป็นท่าที่เป็นลมหายใจออก ดังนั้นนะคะ เหมือนกับเวลาเราฝึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกเข้าออกแบบนี้ทุกวัน มันคือการฝึกสมาธิไกลๆ การฝึกสมาธิช่วยจิตใจช่วยอารมณ์อย่างมากมายอยู่แล้วค่ะนำชวนทุกคนเลยฝึกโยคะกันแล้วโดยเฉพาะ การฝึกโยคะในช่วงเวลาเช้าๆนะคะ มันเหมือนการที่เราเริ่มต้นวันใหม่ เราเริ่มสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเราเองในทุกๆวัน ฝึกโยคะเป็นประจำสม่ำเสมอทำทุกๆวันค่ะ จะทำให้ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ ความคิดสมองเนี่ยแล่นเป็นอย่างมากอย่างมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้เนี่ยจากข้างในร่างกาย แต่จะเป็นร่างกายของเราเองด้วย สิ่งที่เห็นร่างกายของเราข้างนอกเองด้วยนะคะ กล้ามเนื้อเฟิร์มมาก ไขมันก็จะค่อยๆลดลง ไอ้ตรงที่เป็นกล้ามเนื้อต้นขาเซลลูไลท์ต่างๆ ก็จะค่อยๆลดลงไป นี่คือร่างกายภายนอกนะคะ แต่ข้างในเนี่ยเรื่องอารมณ์ เรื่องจิตใจ เรื่องสภาพความคิดต่างๆเนี่ยโยคะช่วยปรับจากข้างในมาก่อนค่ะ การช่วยปรับของโยคะเนี่ยจะปรับจากข้างในออกมานะคะ ออกมาข้างนอก ข้างนอกเนี่ยเป็นส่วนที่เห็น หลังจากที่ข้างในเนี่ยดีแล้วเฟิร์มแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ มาลองฝึกโยคะกันนะคะ จริงๆแล้วฝึกตอนเย็นก็ได้ แต่ว่าเวลาตอนเย็นเราร่างกายเรามันจะบางคนเนี่ยจะเหนื่อยล้า มันจะไม่มีแรงและจะหมดแรงในการฝึกการโดดแล้วนะคะนำก็จะให้ฝึกตอนเช้ากัน เพราะว่านำเป็นคนที่ฝึกโยคะตอนเช้านะคะ ส่วนฝึกโยคะค่ะ มาฝึกโยคะกันนะคะ อารมณ์ดีก็เพราะมีโยคะเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวช่วยค่ะ